โลนะอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเข้ามาแล้วครับให้ชุบเลยไหม หรือยังไง
นะ
ฮัลโหล ปั๊มผ่อนลุงไม่ได้งับ
ฮัลโหลพี่โอ๊ต ไอ ซิกบอกนะให้หน่อยค่ะซิกซิกอุ้มอ่าเอาคนนั้นมาสภาแล้ว บอกนะให้หน่อยว่าซิกซิกเอาคนนั้นมาสภาแล้ว ว่า
ให้ชุบเลยไหมครับเมโล
แป๊บนึงนะคะ
เกียร์ไหนวะ
ได้ค่ะ
เกียร์
มางัดแตกชัวร์
พี่เกียร์ลุงเรียกพี่เกียร์
เกียร์ไหนวะ
อยู่นี่ลุงมาเอาไปแล้วเรียกไปแล้ว
เลขอะไร เลขอะไร เอาของให้
เอ่อ แปดเก้าสี่
ใครมีข้าววะ
ไอ้สีมีลุงไอ้สีเรียกอะไรลุง
เออประมาณนั้นแหละ
อยากคุยกับมันก่อนวะหนึ่งแปดเจ็ด
ใครมีข้าวบ้างปะ
เออมึงลองถาม
พีเตอร์มาพีเตอร์มาได้คนหนึ่ง
มากเลยเนี่ย
ไหนวะ
แค่เรื่องปล้นมันยังไม่ยอมรับเลย
อยากมามันก็เลย
เรียกอะไรพีเตอร์
เออสี่เจ็ดศูนย์น้อง ขอบคุณครับ
หมดแล้ว
ครับเมโล
มีม็อกจะเอาหายเลยไหมครับ
ไอ้เขาขึ้นมาคุยกันไหมครับเมโลหรือยังไง
พี่ก็อยู่เหมือนกัน
ต้องถามม็อกก่อนว่าม็อกจะเอาหายเลยหรือเปล่า
เอาหายเลยครับ
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อนว่า ฮัลโหลครับ
ครับ
อันนี้เราทำอะไรมาเอ่ยอันนี้เราพอทราบตัวเองไหม
ไม่ไม่รู้เลยครับ เข้ามาก็โดนแทงเลยครับ
ม็อกม็อกอธิบายเลยก็ได้
เออจำเรื่องที่เราคุยกันเรื่องปล้นได้ปะ
ครับพี่
ทำไมถึงโกหกอ่ะเอาเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าอะไร
ผมแค่งานรถอะพี่ แล้วอีกอย่างก็แบบ
เพื่อนมึงบอกมาแล้วนะว่าเคยปล้นกับมึง
มันก็ไม่มีคนรู้อะพี่ ถูกปะล่ะ
ไม่มีคนรู้คือ
ตามตามหลักความเป็นจริงอะ
รู้ทำไมจะไม่รู้รู้กูรู้กูรู้ข้างในมาก่อน
อ่ะพี่ พี่รู้ข้างในจากใคร
ไอ้ตุ่นไง
ไอ้ตุ่นไง
ถ้ายังไม่รู้อ่ะแล้วก็กูไปถามตำรวจมาแล้วเออ
ถามตำรวจนะ ไม่ได้
แต่เราคุยกันเรา
ไปซีซัวนะ
อ่ะแล้วเรื่องอมของอ่ะทำทำไม
อมของยังไงครับพี่
โกดคีอ่ะพวกโกดคีอ่ะ
เอ่อผมรับซื้อตลอดนะครับ ส่วนมากก็ซื้อแต่กับ บี ซี นะครับพี่ ที่ผมโพสต์ขะโพสต์โพสต์ซื้ออ่ะ ก็มีแต่ บี ซี ที่มาขาย
อ่ะกูถามมึงเนี่ยมึงงัดร้านอ่ะมึงมึงไม่ได้สกรูเป็นไปได้ไงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้โกดคีเลยไปไปได้ไงวะ
ผม ผมให้รอบหนึ่งก็สามดอกสองดอกตามที่ออกครับพี่ และอีกอย่างผมบางทีผมก็ไม่ได้งัดทุกรูปอะพี่ บางทีก็ให้เพื่อนงัด อันนี้ผมผมการันตีได้เลย มันไม่ มันไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องมานั่งอมโกดคีแล้วเพื่อแบบ เพื่อที่ต้องมาโดนแบบเนี้ยพี่
ให้ผมถาม บี ซี ใช่ป่ะพี่ว่ามันซื้อหรือเปล่า
มึงซื้อกับใครมา บี ซีอ่ะ
ชื่ออะไรลูกจิมอะผมซื้อบ่อยตายพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้
สองแสนสามอะ
ขนาดปล้นมึงยังโกหกกูเลยแล้วกูเชื่ออะไรมึงได้วะ
ก็ อันนั้นผมก็ผิดจริงพี่ แต่
อ่ะยอมรับว่าโกหกถูกไหม
อันนั้นอันนั้นอันนั้นผมผิดพี่แต่อมของอะผม ผมไม่รู้จะทำไปทำไมอะพี่
แล้วถ้าจะ
เลยไม่ได้
คือ
อืมแล้วโอเวอร์เลยไม่ได้
ผมไม่ต้องทำ
แล้วโอเวอร์เลยไม่ได้
โอเวอร์เลเมด้าคืออะไรพี่
พูดดิ
ที่ผมงัดให้เมด้าเหรอ
บ้านอะไม่ได้บอกให้มึงอะไรเว้ยเลยแล้วตอนออกมาไม่ได้ก็บอกขอดูมึงก็ไม่ให้น้องดู
คืออะไรอะพี่
ก็คือ overlay ไง ตอนงัดบ้านน่ะ น้องน้องให้ของให้ overlay ใช่ไหม
ไม่นะเมด้าไม่เคยพูดเลยครับ
แม่งโคตรเหลี่ยมเลยว่ะเชี่ย
เอ้าไอเจกกูถ้าเมด้าพูดกูก็บอกว่าพูดด้วย แล้วอีกอย่างมันไม่ออกกูก็ถามว่าจบ
overlay หรอ
ไม่ไม่ได้พูดเลยครับ อีกอย่างผมก็บอกว่า ผมก็พูดครั้งที่งัดอะว่าถ้าไม่เชื่อก็จกตัวดูได้ รอบงั้นงัดของไอ้ตุ่นผมก็ให้ตุ่นจกตัวดูตลอด มันไม่มีเหตุผลที่ผมต้องอมสกรูเพื่อนเลยอะพี่ ที่เอาออกก็เพราะว่าผมงัดงัดเองอะ
ความบริสุทธิ์ใจมันก็ต้องแจ้งทุกครั้งหรือเปล่านะทำอะไรอะ
ผมก็บอกว่ามันไม่ออกพี่ ผมบอกว่าเช็คตัวดูได้เลย ทุกครั้งที่ผมงัดอะตอนงัดให้
มึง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 เถียงเหมือนตอนตอนกูถามมึงเรื่องปล้นเลยว่ะน้อง มึงก็เถียงหัวจนฝ่าว่าว่าจะเป็นมึงได้ไงเพราะมึงก็ไม่ได้ปล้น ตอนนี้มึงก็พูดคำเดียวเลย
ผมผมเสียงเดียวพี่
เออ
ตอนเนี้ย
เออ เสียงคนตอแหลไง
ผมไม่ได้ ไม่รู้อะพี่
เออก็ไม่รู้ดิเฮียมึงก็พูดแบบนี้แหละตอนตอนที่กูถามมึงเรื่องปล้นอ่ะ
มันไม่มีเหตุผล
มันเออไม่มีเหตุผลหรอก
พี่เพราะอยู่ก็อยู่กับพี่มานานอ่ะ
ก็จริงอยู่มานานอ่ะไม่คิดเหมือนกัน
ผมไม่ไม่ต้องมานั่งอมของพี่พี่ก็เห็นผมก็ขายยา
เอางี้มึงเบอร์ บี ซี เบอร์เฮียอะไร ที่มึงไปซื้อตะกูไอ้ซื้อไอ้โกจีเอามา
ผมไม่เคยเมมอ่ะพี่ชื่อจิมชื่อทวิตที่ชื่อจิมที่ชอบโพสต์บ่อยๆอ่ะใครมีปะ ผมก็ซื้อเขาบ่อยอยู่
ลุงให้ผม
นั่นแหละ
บี ซีมาคุยไหมเดี๋ยวผมติด
มึงถาม บี ซี ได้ถ้ากูไม่ได้คำตอบ บี ซี กูพานด้วยนะ
เพราะร้านนี้กูซื้อตลอด
ใช่ เจ ซี ป่ะหรือไม่ใช่
ใช่ใช่
เจ ซี ใช่ไหมคุณ
ผมก็ซื้อทีหนึ่งสองดอกดอกหนึ่งสามดอกอะไรเงี้ย
ห้าสี่ศูนย์แปดแปด
เมื่อวานผมก็เพิ่งซื้อมากับ ใครไม่รู้พี่ดอกหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดสองผมก็ซื้อทุกวันนะผมก็โพสต์รับตลอด
อ่ามึงซื้อ มึงซื้อกับใครมาบ้าง มึงจำได้ปะ
พี่บางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ชุด
กับ บี ซี กับ บี ซี มึงซื้อมากี่ดอก
แน่ๆ
อ่ะกี่ดอก
ไม่ได้แต่จะซื้อบ่อยครับพี่
ก็กูจะถามมันมันขายมึงกี่ดอก
หนึ่งดอกอะไรเงี้ย
เพราะว่ามึงได้สกรูมาเยอะมากมึงไม่มีทางแบบ
ไม่เพราะว่าตอน
ไม่มีทาง
ตอนนี้ตอนนี้ของแก๊งออกปุ๊บผมก็ให้พี่เกียร์เลย
มึงมีชื่อคนที่ซื้อไหมอ่ะของ บี ซี
ไอ เจ ซี เหมือน
ซื้ออะไรนะเดี๋ยวกูโพสทวิตเลยก็ได้ถามให้อ่ะ
คนชื่อเจลูกจิมมั้งกูเห็นบ่อย
เจ ซี ไม่อยู่โทรโทรแล้วโทรแล้วไม่อยู่
เจไม่อยู่เจไม่อยู่
เพราะส่วนมากผมโพสก็มีแต่เขาขายอะ แล้วก็ ดอกสองดอกส่วนมากเศษดอกก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ใส่ชุดแก๊งขายพี่ อย่างเมื่อวานผมก็ซื้อมาดอกหนึ่ง
ตอนซื้อ เจ ซี ซื้อเวลาไหน
ก็
ช่วง
ช่วงช่วงงานร้านอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอางี้กลับมาเรื่องปล้นทำไมมึงถึงโกหกวะ
ผม
เพราะว่าอะไรทำไมถึงเลือกที่โกหก
ไม่กล้าไม่กล้าพูดครับพี่ ตอนนั้น อันนี้เอาจริงๆเลยพี่
ลุงว่าไงวะ ภาพมันเหมือนกันเลยอะ แต่แค่เรื่องอมกูพุ่งตรงกูไม่มีหลักฐาน
เรื่องผมผมมันไม่มี
แต่ขนาดเรื่องปล้นกูมีหลักฐาน มึงยังแบบไม่พูดความจริงเลยมึงยังโกหกเลยอะ
ผมไม่กล้าพี่ตอนนั้น ผมไม่เคยทำแบบนี้อะพี่
กูว่าตอนนั้นเขาก็บอกกันอยู่นะว่าถ้า พูดตรงๆก็ไม่มีอะไรนะเขาก็จะลดโทษให้นี่ ถูกปะ มึงอย่าเลือกที่จะโกหกอ่ะ
เรื่องปล้นครั้งนั้นกูถามหน่อยว่าแบบว่ามันครั้งแรกเปล่าหรือมึงทำมานานแล้ว
ครั้งแรกเพราะกู กูแบบอยากลองเฉยๆอะ แต่แบบไม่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 ได้แบบปล้นแบบว่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากก็เจอแต่ประชาชน เพราะว่าเอาที่ save ตัวเองด้วย อันนี้ยอมรับเลย
มันต้องยอมรับอยู่แล้วแหละเพราะเพื่อนมึงเป็นคนบอกว่าเคยอ่ะ
ครับพี่ตอนนั้นผม
อืมใช่ก็คือต้องมีหลักฐานต้องมีพยานไงถึงจะยอมรับ
ตอนนั้นผมไม่กล้าพอพี่
พี่ขอคันหน่อย บีซีมีชื่ออะไรมาที่ซื้ออะ
มีแต่จิมอันนั้นอะทวิตที่ชื่อจิมจิมอะ
มึงซื้อเขามากี่ดอก
ผมไม่รู้พี่
จะไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ผมไม่ได้นับอะพี่ผมก็ซื้อทีนึง
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งดอกสองดอกเงี้ย
หนึ่งดอกสองดอก
แต่ก็ซื้อซื้อซื้อเรื่อยๆใช่ใช่
เจเจ
เจลูกจิมอะไรเนี่ย
เจเจจะไม่อยู่
แล้วก็ผมก็โพสต์แล้วมันก็มีคนอื่นมาขายอีกอะพี่ ที่แบบบางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งแต่แต่ที่ใส่ก็มีแค่บีซีที่ผมจำได้ แบบชัวร์ๆผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงหาว่าผมอมอะครับพี่
โค้ดครีมมันหายาก ต่อให้รับซื้อก็หายาก แล้วมันมีคนขายแค่แค่ไม่กี่กลุ่มคนนึกออกไหม
แต่แต่เขาแต่เขามีที
ที่ซื้อ
เขาเขามีทีหนึ่งแบบสิบเก้าดอกอะไรอย่างงี้เลยนะแต่ผมไม่ได้ซื้อถึงสิบเก้าดอกผมก็ซื้อที่สองดอกดอกหนึ่งอะไรเข้าหลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยหายากผมหาได้แค่ดอกเดียว
ไม่ตอนนี้มึงไม่ค่อยมีสกุลมาขายเลยวะ
ผมไม่ได้เข้าเมืองไงครับพี่ ผมเข้าที่ไหนผมไม่ค่อยได้เข้าเลยเพราะช่วงนี้ผมติดเกมอื่นอยู่
เดี๋ยวพี่ขับเลย
พี่
ปกติเห็นมึงโพสต์รับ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 เนี่ยโพสต์คีย์พาร์ทคีย์เออทำไมทำไมช่วงนั้นมึงมึงมึงโพสต์รับได้ตลอดวะ
คือคือ
ไม่ช่วงนี้มึงโพสต์
อันนี้
โพสต์รับไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้ผมต้องยอมรับเลยพี่ผมไม่ได้ค่อยได้เข้าเมืองเลยครับช่วงนี้ เพราะว่าผมติดเกมอื่นอยู่ครับพี่ตอนนี้อันนี้พูดจริงๆเลยเพราะ airdrop ผมก็ไม่ได้มา
ใจเย็นนะในสภา
กูเห็นมึงทุกลี
รีบายกูอยู่เหรอเธอ
พี่มีข้าวในตัวปะ
เถียงเถียงตลอดเลยวะ
เอ้าก็มันเรื่องจริงอ่ะเจก กูไม่ค่อยได้เข้าเมืองจริง
ๆอยู่ข้างนี้ไง
ฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มผมต้องขายห้าร้อยโลเพื่อเอามาส่งแก๊งเพราะผมไม่ค่อยได้เข้ามาเข้าเมืองมา
จริง
ขอขอถามหน่อยได้ไหมมึงมึงไปเล่นเกมอะไรมาวะแต่ที่กูไม่เห็น
และ แลนพี่
กูเพิ่งไปเห็นมึงช่วงที่แบบว่ามีเรื่องคุยกันเรื่องปล้นนะที่เพิ่งไม่เห็นมึงอ่ะ
นั่นแหละ
ก่อนหน้าเนี้ย
ผมผมผม
กูเห็นมึงตลอด
ผมผมไปเล่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอ่อพี่ดอมน่าจะรู้อยู่อ่ะ
เล่นกับใคร
ผมติด เล่นกับพี่จานเบสอะพี่ดอมไปถามได้อืมวันนี้ก็
ในวงการนั้นมึงใช้ชื่ออะไร
ชื่อเจมส์ชื่อ โอ ซี เลย
มันไม่ยอมรับหรอกไอ้เหี้ยแค่เรื่องปล้นมึงยังไม่ยอมรับเลยเหี้ยมันต้องมีพยานอ่ะ
ไม่ พี่เมาส์พี่ให้ให้
ไอ้เหี้ยคู่กรณีมึงถึงต้องต้องยืนยันอ่ะมึงมึงมึงถึงจะแบบเลิกปากตอแหลอ่ะไอ้เหี้ยมึง มึงด้านแค่ไหนเหี้ยคนในแก๊งมันรู้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแค่เรื่องปล้นอ่ะ ต้องต้องแบบ
เรื่องปล้นผม
ไปไปถามเพื่อนมึงอ่ะ มึงยังไม่ยอมรับเลยน้องไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ยมึงจะยอมรับเหรอ
ก็เนี่ยให้พี่ดอมไปถามจานเบส
ไอ้เหี้ยเขางัดร้านกันทั้งลีเหี้ยเขางัดบงงัดบ้านเขาไม่มีหรอกไอ้เหี้ยได้ได้โกดคีย์ดอกสองดอกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เหี้ยมึงไปถามทั้งเมืองเลยไป
บางบางทีผมไม่ได้งัดด้วยครับ
ดวงเหี้ยดวงเป็นอาทิตย์เลยไง ดวงไม่ได้เป็นอาทิตย์ได้หรอ
บางทีผมก็ให้เด้
ยอดทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
พี่ ผมรู้พี่ว่าแบบผมให้น้อยแต่มันได้เท่านั้นจริงๆครับ บางทีผมก็แบบถามเพื่อนว่างัดไหมอย่างผมไปกับพี่เฟยผมก็ถามพี่เฟยงัดไหมพี่ อะไรอย่างนี้ ไปกับไอเดอร์ไอเดอร์งัดไหมผมไม่ได้งัดคนเดียวทุกทุกลูกครับพี่ อันนี้ผมผมพูดจากใจจริงๆครับพี่มันไม่มีเหตุผลที่ผมต้องมานั่งอมของของแก๊งเลยอ่ะเพราะในเมื่อเราก็เล่น
อ่ะมาเรื่องเมด้า
ครับ
เมด้าพูดดิ
อืมไปพูดไม่ได้
พูดมาเลยไม่ต้องกลัวแม่งหรอก
เนี่ยเมด้ามาแล้วเมด้ามานี่
หายแล้ว
เมด้ามานี่
หายแล้วหายแล้ว
พูดพูดไปตามความจริงนะเอาความจริง
พูดตามความจริง
เรื่องอัด overlay อ่ะหนูมันหรือหนูบอกปะว่าจะใครจะอัดให้ดูหรืออะไรยังไงอ่ะ
หูดับไม่ได้ชอตติ้งหน่อย
หูดับหูดับ
ได้ยินปะได้ยินปะ
ได้ยินแล้ว
แล้ว
เขาบอกเขาจะอัดให้แล้วทีเนี้ยเขางัดไม่ได้เขาก็ไม่ได้ส่งอะไรมา
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอ พี่ก็เลยบอกว่า พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรถูกไหมเพราะมันไม่ออก
บอกว่ามึงไม่ได้
พี่บอกพี่บอกไม่ได้หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยไม่ได้คิดอะไรไง
แต่พี่บอกว่าจบจบตัวดูได้ เพราะผมผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วอะ
ไม่แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าเมด้าบอกว่ามึงไม่ได้บอกให้มึงอัดคืออะไรอ่ะ
ไม่
ก็ไม่ได้อาดกูอาดแค่ตอน
ฟังฟังไม่ได้ฟังไม่ได้
บ้านแรกที่พี่จะ
ไม่ได้พูดไม่จบ
เอ็นบ้านแรกที่พี่จะงัดอะพี่บอกว่าแป๊บนึงกูอัดเอาไว้เลยก่อน พี่รู้ก็อยู่
ไอรูไอรูบอกใช่
อ่ะแล้วที่บอกจะ
ผมไปย้อนดูแป๊บว่ามีไหม
ไม่มึง
ไม่ต้องย้อนจำคำพูดตัวเองได้ดิ
แล้วกูก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วกูต้องอัดไหมแต่กูเลยไม่ได้อัดกูไม่ได้อัดไม่ใช่ มีอะไรเลยสภาพ
ไอ้ดีมเอาสกรูมาขายมึงกี่กี่ตัวละ
กลายเป็นกูไปซะงั้น
สามมั้งพี่ถ้าผมจำไม่ผิด
คุยขายคนนอกอีก
สามตอม
ฮัลโหลอยู่อยู่ว่าไง
เออโอ้ผมก็งัดเยอะอยู่พี่ พี่ถามพี่ดีเลย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บอก
สกรูมาขายกี่ตัวแล้ว
มาขายกี่ตัว A A A สอง B หนึ่งอะที่มันขายให้อะ
แล้วมึงขายคนนอกไปกี่ตัว
ตัวเดียวครับวันนั้นที่ขอแลกไปอ่ะพี่
ขายไปเท่าไหร่
เจ็ดล้านตอนตอนตอนราคาเจ็ดล้าน พี่เกียร์ก็อยู่ตอนนั้น
พี่เดี๋ยวเรื่องโกดคีของ บี ซี เดี๋ยวมีคนมาพูดนะพี่เขากำลังมา
อ่ะมึงมีส่วนตัวสี่ตัวเนี้ยเท่าที่รู้นะ
มันไม่ได้มีเรื่อยๆครับพี่
ปืนปืนมึงดันเองด้วย
ไม่แต่ปืนผมดันก่อนงานร้านนะปืนผมก็งัดงัดแล้วก็บอกพวกพี่จริงๆว่าผมออกกี่ตัวตอนนั้น
ไม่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 ต้องเปลี่ยนหรอกไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
คือผมไม่มีเหตุผลที่ต้องมานั่งอมของแก๊งเลยครับพี่แล้วก็ของเพื่อนอ่ะ
ตอนนั้นมึงก็บอกไม่มีเหตุผลที่จะมานั่งโกหกเรื่องปล้นในเฮีย
เรื่องปล้นผมแค่
เออมึง
ฟังไม่ขึ้นเลยเว้ย
มองหน้ามึงก็รู้อยู่แล้วไอ้เฮียมึงด้านแค่ไหน
ม็อกใจเย็น
ไม่อืมเดี๋ยวรอบีซีมา
ไม่มึงอายปะ
ไอ้ไอ้กวินเปลี่ยนชุดก่อนก่อน
ถ้าเรื่องปล้นอะผมผมอายครับพี่ที่โกหกแต่เรื่องเรื่องอมผมผมกล้าพูดได้เต็มปาก
ตอนนั้นมันก็พูดไง
ไอ้
มันจะอมเพื่ออะไรวะเจ็กตอนนั้นอะ
ไม่มัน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 เชื่อยากเพราะว่าคำพูดมึงไงที่มึงโกหก
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจอันนี้อันนี้อันนี้เข้าใจพี่หมอกดีครับพี่
ใช่ครับพูดเลยก็เลยแต่ก็เคลียร์กันแล้วไม่ต้องอะไรนี้หรอก
คือแบบ มันมันก็น่าสงสัยจริงอะถ้าถ้าเป็นในมุมคนอื่นอะถูกไหมแต่แบบผมผมก็บริสุทธิ์ใจจริงๆอะผมก็รีบรีบกลับมาเลยพี่แบบทะเลาะกับยอมทะเลาะแล้วกลับมาเลยอะ มันเชื่อยากผมเข้าใจครับพี่แต่แบบแต่เรื่องเรื่องปล้นผม ผมอันนั้นแบบ อันอันนั้นแบบผมไม่กล้าจริงๆพี่ตอนนั้นผมยอมรับเลยแบบไม่กล้าไม่กล้าที่จะแบบ ยอมรับ ในตอนนั้น
ก็เหมือนตอนนี้
แต่
เออพูดเถอะพูดดิ
มันก็น่าเชื่อยาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมาอีกเออ
อี
ตอนรู้เมื่อกี้แบบว่าเรื่องไม่ได้มึงยังโกหกพวกกูอยู่เลยอ่ะ
กูไม่ได้โกหกเพื่อน
ไม่สรุปไม่ได้บอกว่าให้อ่านโอเวอร์เลยไม่ใช่หรอ
มึงจำได้ไหมเนี่ย
คือมึงโกหกจนพูดไม่ตรงไปหมดแล้วอะ
ไม่ผมไม่ได้โกหกครับพี่จุ๋ม คือคือคือ
ตอนเมด้ามาไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
อ่ะคือถ้าสมมุติว่าผมหาสกรูถ้ามันออกสกรูจริงๆอ่ะผมคือผมจะอมไปเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้ตัวเองมีทุกอย่างอย่างนี้หรอ ทั้งที่น้องมันกำลังจะขึ้นปืนอ่ะ
ก็รู้นี่น้องมันฟาร์ม
เออมึงก็รู้นี่
เออแล้วแล้วแล้วทำไมผมต้องไปนั่งอมอ่ะพี่ ทั้งที่ผมก็ขายยาทำนู่นทำนี่ แค่แค่ช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าเมืองเฉยๆอ่ะ มันมันไม่มีเหตุที่ผมจะต้องทำแบบนั้นเลยอ่ะ แล้วที่ชวนคนอื่นๆงัดบ้านก็เพราะว่าแบบเผื่อมันจะออก
แต่ไอเบสบอกมึงไม่ได้เล่นตลอดนะ
ก็วอไงพี่ก็ก็ไม่ได้เล่นเพราะติด story ไงพี่ เฉพาะที่ไม่ได้ติดเฉพาะที่ติด story ก็คือไม่ได้เล่น แต่ถ้าไม่ติดก็คือเล่น พอสี่ทุ่มปุ๊บผมก็เข้าเข้าเมืองมาเลยเพราะต้องมา airdrop เวลามันวอสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ว่าเอาที่ม็อกตัดสินใจเลยม็อก คุยไป
ไม่
รู้สึกว่ามัน ยืดเยื้อ
บี ซี ไหมบี ซีอ่ะอยากฟังจาก บี ซี ว่ะ
คิมขึ้นไปข้างบนหน่อย คิมคิมขึ้นไปข้างบน มาบอกลุงคิมขึ้นไปข้างบนหน่อยดิ
ว่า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 
มึงไม่ได้ไปทุกวอลด้วย มึงบอกว่ามึงติดเกมอื่น มึงทำอะไรอะในนั้น